เปิดได้ไหม
ว้าวด้วยอู้นี่คืออะไรเนี่ยมันมีสีอะไรบ้างครับ
อันนี้เป็นวิ่งได้
มันวิ่งได้
อันนี้ เป็นซอมบี้
yes
มันเป็นตัวต่อได้ไหม แต่ไม่น่าไม่ทำให้เป็นตัวต่อ ตัวต่อ
อ่ะไหนดูดิ อ่ะทำหน้าดีๆทำหน้าดีๆ เออ
แอนแมน
เป็นแอนแมนเหรอ ฮะ ของเราเบอร์53นะ
แกะได้ไหม ไอ้แฟร์ เอ๊ะ ไอ้แฟร์ ไอ้แฟร์
The Flash The Flash เขาชื่อ
ไอ้โฟ ชัมบี้
Yeah Zombie
รถ
เฮียเปล่า
ฮะ มีแขนนะ
อุ้ย2653ได้แล้ว รอนี่นะรอนี่นะรอนี่นะ
ไอ้แฟร์
ต่อได้ไหม ดูสิ ไหนให้ในกล้องดูซิว่าวินต่ออะไร
มา
ว้าวเก่งจัง
วินเอาแฟร์อาเป็นซอมบี้อันนี้แฟร์
อืม ไหนให้กล้องดูซิ
เว้ย ติด มัน วินทำได้อะ
อืมเก่งจัง
เออ ติดเลย แขนเหรอ
นั่นสิเป็นแขนหรือเปล่านะ เยอะเปล่าเนี่ย
น่าจะ
ใช่ไหมนะ อ๋อไม่ใช่ เดี๋ยวก่อน
ได้เลย
Wait a second.
ไปดูต่อ ไป ไป น้อง ไอเฟส ได้แล้วเหรอได้แล้ว ได้แล้ว
โอ้
ฮะ โอ้โอ้โอ้ มาม่ามีไฟที่บ้านมีไฟเลอร์ด้วยนะ มาม่าลืมไปอ่ะ ตัวเล็กนิดเดียวอ่ะ
โอ้นี่ไงนี่ไง เดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะมาให้พรุ่งนี้มี sport day ใช่ไหม
บอเด
Sport day
บอเด
ใช่ไหม นี่ไง เย่ แล้วก็เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ใส่เอง
เดี๋ยวก่อนใจเย็น อ่า yes ให้กล้องดูดิ
ใส่ไม่ถูกอ่ะ
ว้าวถูกแล้ว
มันทำไมคอมัน อันนี้ซอมบี้ มันไปข้างนอก